อันนี้ไส้เผือกนะครับอืมนี่เป็นไง ครับ ภาพสุพรรณมากันที่ตลาดเก้าห้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมไปครับตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเก้าห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดกันนะครับมาดูว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามช่างภาพสุพรรณไปด้วยครับนี่เราเข้ามาด้านในเลยนะครับจะเป็น บ้านเก่านะครับสมัยโบราณนะครับ นี่เราก็อยู่ในตลาดเก้าห้องนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมครับนี่ คือ กระปุกฮอนสมัยโบราณนะครับโอ้ยเขาห้ามจับผมไม่รู้ได้แต่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือทีวีอันนี้ผมเกิดทันนะครับเป็นทีวีขาวดำนะครับอันนี้ แต่นี้ไม่ทันผมไม่ทันอันนี้ แล้วก็มีตาช่างนะครับ แต่ส่วนวิทยุอันนี้ผมเคยเห็นนะครับแต่ไม่ทัน ไปเนี่ยโอ้ย พาไปชมพัดลมนะครับ พัดลมผมก็เคยเห็นเหมือนกันครับแต่ผมก็ไม่ทันครับผมทันอันนี้ครับนี่นี่สมัยใหม่หน่อยครับ แล้วก็นี่กระเป๋านักเรียนนะครับเมื่อก่อน ผมใช้นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับผมต้องหนีบกิ๊บนะครับนี่หนีบกิ๊บ ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่นี้เราเหมือนย้อนอดีตไปยุคแปดสิบเลยนะครับเดี๋ยวตามช่างภาพสุพรรณไปนะครับโอ้โหแบบบ้านเก่าจริงๆ ขายอะไรครับ
ขายราดหน้ากับผัดซีอิ๊ว
ราดหน้ากับผัดซีอิ๊วนะครับ
จ้ะ
เอา ราดหน้าครับราดหน้าเส้นใหญ่ครับ
มาถ่ายรายการ
เปล่าครับผมมาถ่ายรูป
ถ่ายเล่นๆไม่มีอีกมีอีก
นั่งรอกินครับผมนั่งรอกิน นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปีนานมาก
น้ำแข็งไม่มีเดี๋ยวมาเอาตังค์ไปซื้อเอากระดูกมาก่อน
ให้ไม่กินไหมปลาทูอ่ะจะได้ไม่กินกัน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กุ้ยช่ายครับ
เดี๋ยวไปพาเอาแหละ
กรอบๆครับกรอบๆใส่แน่น
ใส่ผัก
ๆร้อนๆ
อันนี้ไส้เผือกนะครับอืมนี่เป็นไง อ้าว
อ้าวช้อนจ้า
ครับ
น้องสาวเจ้า
จิ้มน้ำจิ้มหน่อย ไส้เผือกอร่อย
จิ้มอร่อยนะ
อืม ครับ